ราชินีพลิกสวรรค์ตอนที่สามร้อย ขอกอดหน่อย นางมาแล้ว ในตอนนั้นที่เจียงหลีเคลื่อนไหวร่างกายของผู้ชายตื่นเต้นเล็กน้อย แววตาที่เย็นชาเผยความลุกลี้ลุกลนที่ไม่ทันได้ตั้งตัวออกมาโชคดีที่ความลุกลี้ลุกลนได้เกิดขึ้นและหายไปเร็วไม่ได้ถูกผู้หญิงที่ยั่วยวนตรงหน้าจับได้ เดินไปตรงหน้าของใบหน้าที่เหมือนกันเปียบในดวงตาที่สดใสของเจียงหลีเผยความเศร้าโศกออกมาแล้วก็ความรู้สึกสับสนที่ยากจะอธิบาย นี่คือลู่เจี้ยแต่ก็ไม่ใช่ลู่เจี้ย สายตานั้นทำให้เขารีตาทั้งสองข้างคิดในใจว่าทำไมสายตาแบบนี้ทำให้เขารู้สึกไม่ชอบเลยทำไมตอนที่เห็นนางโศกเศร้าแบบนั้นเขาเกิดความรู้สึกที่บอกไม่ถูกกับชาติที่แล้วของตัวเอง ลู่เจี้ยข้าอยากกอดนางเก็บความรู้สึกในแววตาไปแล้วยิ้มออกมาอีกครั้งบอกจุดประสงค์ที่อ้าแขนทั้งสองข้างออกมา เจ็บต้องกอดหน่อย น้ำเสียงที่ออดอ้อนเหมือนกับเด็กที่ไร้เดียงสาอย่างไรอย่างนั้นทำให้เขาไม่สามารถปฏิเสธได้ เขาอยากจะยกแขนทั้งสองข้างขึ้นมาแต่ถูกจิตใจที่หนักแน่นควบคุมเอาไว้ ความเงียบของผู้ชายทำให้เจียงหลียิ้มอย่างมาอย่างสดใสมากยิ่งขึ้นแต่ว่ารอยยิ้มที่สดในแบบนี้กลับทำให้ในดวงตาที่แวววาวทั้งสองข้างของเขารู้สึกเจ็บปวด ทันใดนั้นนางก็โผล่เข้ามาในอ้อมกอดของเขาไม่บอกก่อนเลย ความเร็วแบบนี้เขาสามารถหลบได้แต่สุดท้ายก็ไม่หลบยอมให้นางโผล่ตัวเข้ามากอดตัวเองไว้แน่น สบายดีจังเลยรับรู้ได้ถึงความอบอุ่นของอ้อมกอดได้กลิ่นที่คุ้นเคยเจียงหลีหลับตาลงขยับอยู่ในอ้อมกอดของเขาอย่างพอใจนี่ก็คือลู่เจี้ยของนาง สบายหรือ ในแววตาของผู้ชายมีความงงนิดหน่อยอยู่ในอ้อมกอดของเขาสบายหรือเขาไม่รู้และก็ไม่เคยมีใครบอกเขา แต่ว่ามองดูสาวน้อยที่สบายใจก็คงจะผ่อนคลายแหละ ลู่เจี้ยข้าเริ่มง่วงแล้วท่านนอนเป็นเพื่อนข้าสักครู่หนึ่งดีไหมสาวน้อยที่อยู่ในอ้อมกอดของเขาเหมือนกับแมวขี้เกียจทันใดนั้นก็บอกความต้องการอย่างกล้าหาญมากเกินไป เขาขมวดคิ้วอยากจะปฏิเสธ สาวน้อยกลับพูดว่าข้าสาบานข้าจะไม่ทำอะไรข้าจะนอนกอดท่านอย่างเดียวเท่านั้น ทำไมเขาถึงรู้สึกว่าการสาบานแบบนี้มันแปลกๆเขาจะกลัวนางทำอะไร จริงๆนะข้ารับรองว่าข้าจะไม่ล่วงเกินท่านเขาไม่พูดอะไรเจียงหลีคิดว่าเขาไม่เชื่อเงยหน้าขึ้นในอ้อมกอดของเขาแววตาเต็มไปด้วยความจริงใจ ท่านไม่พูดอะไรข้าก็ถือว่าท่านตกลงแล้วนะหลังจากรออยู่ครู่หนึ่งเจียงหลีพูดอย่างเชิง ยังคงไม่พูดอะไร เจียงหลีแอบดีใจออกจากอ้อมกอดของเขาจูงมือเขาแล้วพาขึ้นเตียง สีหน้าของผู้ชายดูไม่สู้ดีนักไม่เข้าใจว่าทำไมตัวเองถึงยอมทำตามนางปล่อยให้นางก่อกวนอย่างใจกล้าบุ่มบาม เรื่องนี้จะให้เหล่าผู้ใต้บังคับบัญชาของเขารู้ไม่ได้เด็ดขาดจะมีผลเสียต่อความเฉียวฉลาดและความห้าวหาญของเขา จนนอนลงบนเตียงมังกรแล้วผู้ชายก็ยังไม่เข้าใจ สาวน้อยที่แนบชิดอยู่ที่หน้าอกของเขามือทั้งสองข้างโอบเอวเขาไว้ เจียงหลีฟังเสียงใจเต้นของเขาแข็งแกร่งและมีพลังไม่ได้อ่อนแอเหมือนเมื่อก่อนอีกต่อไปนางค่อยๆหลับตาลงพูดเบาๆว่าข้ารับรองว่าจะไม่ทำอะไรรอข้าอีกไม่กี่ปีข้าจะให้ทุกอย่างที่ดีที่สุดกับท่าน เขาไม่รู้จะพูดอะไร แต่ว่าตั้งแต่ตอนที่พวกเขาเจอกันครั้งแรกถ้าตัดสินจากการกระทำที่ใจกล้าของนางแล้ว นางจะไม่ทำอะไรจริงๆหรือ ทำไมเขาถึงมีความไม่เชื่ออยู่เล็กๆแต่ทว่าเสียงหายใจของนางกลับทำลายความไม่เชื่อของเขาลง นางหลับแล้วจริงๆหรือเขามองเจียงหลีเพื่อดูให้แน่ใจว่านางหลับแล้วจริงๆไม่ได้แกล้งเล่นอะไร ไม่รู้ทำไมหลังจากที่สาวน้อยไม่ได้ทำอะไรตามที่พูดในใจเขากลับผิดหวังขึ้นมานิดหน่อย ตัวแข็งทื่อไม่ขยับ ไม่รู้ผ่านไปนานเท่าไหร่แล้วเขาถึงได้ยกมือขึ้นลูบไปยังผ้าพันแผลบนตัวสาวน้อย แสงเล็กๆออกมาจากปลายนิ้วมือของเขาผ้าพันแผลนั้นบนตัวเจียงหลีเปิดออกทั้งหมดด้วยการเคลื่อนไหวของมือเขาแล้วร่วงลงอย่างไร้เสียงเผยให้เห็นผิวที่ขาวบริสุทธิ์งดงามสมบูรณ์แบบ บาดเจ็บมาหรือจ้องมองผิวพรรณที่ละเอียดและอ่อนนุ่มเขาพูดพึมพำประชดประชันทีหลังจะแกล้งทำเป็นบาดเจ็บอย่างน้อยก็ให้มีกลิ่นคาวเลือดหน่อย แต่ทว่าถึงแม้รู้ว่าเจียงหลีหลอกเขาเขาก็ไม่ได้ผลักเจียงหลีออก ความทรงจำเมื่อชาติก่อนปรากฏขึ้นอย่างชัดเจนในหัวของเขาเพียงแต่ความรู้สึกเหล่านั้นเป็นของเขาแต่ก็ไม่ใช่ของเขาทำให้เขาไม่คุ้นเคย ทันใดนั้นกลางฝ่ามือของเขาก็มีสีแสงออกมาปกคลุมไปยังหัวของเจียงหลี หลังจากนั้นชั่วพริบตาดวงตาของเขาก็เปล่งแสงออกมานึกไม่ถึงว่าจะเป็นวิญญาณตี้จีเขาค่อยๆหรี่ตาทั้งสองข้างลงมีความสงสัยแล้วก็ความรู้สึกที่ไม่คุ้นเคยเป็นใครกันที่ถูกทำลายที่ถูกบังคับให้สิงร่าง ในที่สุดกลับเอาเปรียบสาวน้อยคนนี้ เขาเก็บแสงที่กลางฝ่ามือกลับมาเงียบสนิทแล้วทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้และไม่คิดจะบอกความจริงของวิญญาณอีกดวงกับเจียงหลีถึงอย่างไรพวกเขาก็ไม่ได้คุ้นเคยกัน คืนนี้ผ่านไปอย่างสงบ ตามที่เจียงหลีพูดว่านางจะไม่ทำอะไรก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้น ในตอนที่ฟ้าสว่างค่ำคืนหายไปร่างกายของเขาที่ถูกเจียงหลีกอดทั้งคืนค่อยๆโปร่งใสแล้วหายไปในอ้อมกอดของเจียงหลี เขาไปแล้วแต่กลับไม่รู้ว่าหลังจากที่เขาหายไปได้มีน้ำตาไหลออกมาจากตาของเจียงหลี สาวน้อยที่อยู่บนเตียงลืมตาทั้งสองข้างขึ้น ที่จริงนางตื่นนานแล้วเพียงแต่ทำใจไม่ได้ที่จะจากจากอ้อมกอดที่อบอุ่นนั้น เจียงหลีลุกขึ้นนั่งบนเตียงยกมือขึ้นเช็ดน้ำตาที่หางตากลับมามีท่าทางของจักรพรรดินี สาวใช้ล้างหน้าเปลี่ยนเสื้อผ้าเตรียมเข้าราชสำนัก ลู่เจี้ยท่านจะมาอีกเมื่อใด เจียงหลีไม่ได้หวังให้ยีด้ามของลู่เจี้ยมาหานางทุกคืน ดังนั้นถึงแม้ว่าเจ็ดวันต่อมาเขาไม่มาปรากฏตัวเลยก็ตามนางไม่ได้ผิดหวังอะไรมากที่ทำให้นางปวดหัวมีอยู่อย่างเดียวก็คือเจอกันครั้งหน้านางจะยุยงเขาอย่างไรให้เขาละทิ้งความคิดที่จะฆ่านางจะได้ถือโอกาสให้นางได้เข้าใกล้เขาอีก แปดวันต่อมามีข่าวคราวของซีเฉียนก่อนหน้านี้ไม่กี่วันอยู่ๆอาณาจักรซีเฉียนก็เกิดโรคระบาดขึ้นอย่างไม่มีสาเหตุโรคนี้ระบาดแค่ในซีเฉียนแพร่กระจายไปในซีเฉียนอย่างรวดเร็วไม่ว่าจะเป็นชนชั้นสูงหรือว่าประชาชนธรรมดาธรรมดาก็หนีไม่พ้น เรื่องที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหันนี้ทำให้แผนการของซีเฉียนที่เตรียมจะบุกโจมตีราชวงศ์จยาเซียนก็เลยต้องล่าช้าไป เมื่อรู้ข่าวเป็นธรรมดาที่เจียงหลีจะไม่สงสารและเห็นใจนางไม่ใช่แม่พระยังไม่ถึงเวลาที่น้องต้องรับผิดชอบและเห็นใจประชาชนของซีเฉียนที่ยิ่งไปกว่านั้นก็คือพวกคนชนชั้นสูงของซีเฉียนเหล่านั้น หลังจากที่ทราบข่าวนางก็แค่ยิ้มเกิดขึ้นช่วงนี้ก็ดีข้าจะได้มีเวลาจัดการกับหนูในบ้าน บนท้องฟ้าในดินแดนสีเฉียนเต็มไปด้วยบรรยากาศที่ห่อเหี่ยวเมฆครึ้มปกคลุมไม่เป็นมงคลอย่างมาก ยิ่งไม่ต้องพูดเพราะว่าโรคระบาดทำให้ผู้ประสบภัยไม่มีบ้านอยู่ แท้จริงแล้วคนของซีเฉียนทำอะไรให้ตี้จวินขุ่นเคืองกันแน่อวีฉีพูดอย่างหยอกเย้า เขาและตัวของเซินอวีซ่อนอยู่ในเมฆมองดูอาณาจักรซีเฉียนจากด้านบนลงมา คนที่มีพลังขั้นนี้อย่างพวกเขามีประสบการณ์มากเห็นความเป็นความตายจนชินสำหรับเรื่องที่ซีเฉียนเผชิญอยู่ไม่ได้ทำให้รู้สึกอะไรทั้งนั้น ยิ่งไปกว่านั้นพวกเขายังแหย่ตี้จวินของพวกเขาเล่น เหมือนว่าจะเป็นเพราะผู้หญิงคนหนึ่งเซินอวีพูดออกมาอย่างประหลาดใจ
ขอบคุณสำหรับการรับฟังช่อง Chentaitai ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ด้วยนะคะ